นับวันเคมีความหวานยิ่งน่าลุ้น แนท อนิพรณ์ พร้อมใจคู่จิ้นตูมตาม ยุทธนา ปารูปอวดความฟิต นัดกันวิ่งออกกำลังกาย ออร่าความน่ารักฟุ้งกระจาย จนแฟนๆเชียร์อยากให้เป็นแฟนกัน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองความสัมพันธ์อยู่ไม่น้อย สำหรับพระนางคู่จิ้นอย่างตูมตาม ยุทธนา และนางเอกสาวดีกรีนางงามอย่างแนท อนิพรณ์ ที่มีโอกาสได้โคจรมาเจอกันในบทพระนางไม่เท่าไหร่ ก็สาดเคมีความน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันสนั่น แถมหลังจากละครลาจอแล้ว ทั้งสองก็ไม่วาย มีซีนน่ารัก นัดเจอกันมาฝากให้แฟนๆ ได้พายเรือเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันต่ออยู่หลายครั้ง กลิ่นอายความรักฟุ้งไปทั่วสวนสาธารณะเลยทีเดียว เมื่อตูมตาม ยุทธนา และน้องสาวคนสนิทอย่าง แนท อนิพรณ์ เกี่ยวก้อยกันมาวิ่งออกกำลังกาย ต้องบอกเลยสองคนนี้เขาสนิทสนมกันจากละครตามด้วยกระแสแรงเชียร์จากแฟนคลับที่อยากให้ตูมตามแนทกลายเป็นคู่จริงนอกจอ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ จากภาพวันว่างของทั้งคู่ยังชวนกันมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกันเลย จากภาพคู่และภาพเดี่ยวของทั้งตูมตามและแนทที่ผลัดกันเป็นตากล้องนั้นทำให้กองเชียร์ต่างออกแรงลุ้นกันหนักอีกแล้ว โดยเฉพาะแคปชั่นที่ตูมตามเขียนไว้ว่า ลากเพื่อนวิ่ง หลายคนต่างเข้ามาแซวว่า ใช่เพื่อนจริงหรือเปล่า พร้อมๆกับตั้งคำถามว่านี่เป็นการเปิดตัวแบบเนียนๆหรือไม่ อะไรยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนกลับจากวิ่ง ตูมตามขับรถไปพาแนทไปหม่ำข้าวอีกต่างหาก ใน IG Story คือหวานจริงๆ ภาพมันฟ้องว่าต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆหรือเปล่า